สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสมาเที่ยววัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้เรามาไหว้พระทำบุญกันนะคะ
ครับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดม่วงแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด อาจารย์หญิงจะพาท่านไปไหว้พระไปขอพรพระนะครับ แล้วก็ไป ที่วิหารแก้วของหลวงพ่อเกษมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี พระศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนั้นนะครับ แล้วก็พร้อมทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปนู้นเลยนะครับ หลวงพ่อใหญ่ นะครับประดิษฐานอยู่ องค์ใหญ่มหึมาเลยนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยมาเห็นนี่ถ้าท่านมาเห็นเมื่อไหร่ท่านจะบอกว่าโอ้โหมหึมาจริงๆนะครับ อ่ะติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้อาจารย์หญิงจะพาท่านมาเยี่ยมชมสถานที่ของวัดสาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่โบสถ์ก่อนนะครับโบสถ์ท่านมองไกลๆเห็นไหมครับว่าเป็นลักษณะอยู่กลางดอกบัวนะครับ เป็นดอกบัวสีชมพูนะครับกลีบดอกบัวสีชมพูสวยงามมากเลยครับแล้วก็โบสถ์หลังนี้งดงามจริงๆเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชม ไหว้พระภายในกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ สวยจริงๆเลยครับท่านผู้ชมงดงามมากๆเลย งามจริงๆวันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ บริเวณทางเข้านี้ก็มีพญานาคนะครับ ที่ซุ้มประตูนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณรอบนอกของโบสถ์นี้นะครับ แค่เห็นโบสถ์นี้ก็อุ่นใจแล้วนะ
ค่ะงดงามจริงๆค่ะ
งดงามจริงๆ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาไหว้พระที่นี่กันนะเออก็
ค่ะ
ส่วนเราก็มาทำหน้าที่เผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนได้ดูได้ชมกันนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ด้านหน้าโบสถ์รอบๆโบสถ์ที่มีความงดงามอย่างมากๆเลยสำหรับท่านที่ติดตามชมคลิปนี้เราคิดว่าท่านคงชอบแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปพระประจำวันนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ อยู่รอบในของโบสถ์นะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปภายในเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไปเลยครับ มีพญานาคราชงดงามมากเลยครับบริเวณด้านหน้า ด้านซ้ายและด้านขวาสองตนนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ ช่องพรหมวิหารสี่ Nasiri โหราศาสตร์อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะ
ครับตอนนี้ พวกเราก็พาท่านผู้ชมเข้ามาในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ส่วนบริเวณตรงกลางข้างล่างลงมานะครับ ก็เป็นองค์หลวงพ่อพุทธชินราชองค์จำลองเวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาเสร็จเรียบร้อยไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปิดทองให้กับหลวงพ่อพุทธชินราชกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อพุทธชินราชนี่มีชื่อเสียงโด่งดังมากแทบจะทุกวัดเลยนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความเคารพศรัทธาแล้วก็ นับถือเป็นอย่างยิ่งนะครับ บางคนก็อาจจะไปที่นู่นเลยนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับบางคนก็ไปตามวัดต่างๆ ก็มีทั้งนั้นนะครับ มีนั้นวันนี้ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ วัดม่วงอ่างทองนี้นะครับมาไหว้หลวงพ่อใหญ่มาขอพรกันนะครับเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด เพราะว่าสถานที่ของวัดนี้ก็มี สิ่งดีๆมากมายเลยนะครับ ก็วันๆหนึ่งก็มีแต่พี่น้องประชาชนเดินทางมา เพราะว่าลานจอดรถก็กว้างนะครับจอดรถได้อย่างมากมายสะดวกสบายทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้วันเราไปวันธรรมดาเนาะ
วันธรรมดาก็จะมีผู้คนน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่เยอะเลยนะครับ
ก็เราไปเรื่อยๆจ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับติดตามไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปที่วิหารแก้วนะครับ ไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปขอพรกับ หลวงพ่อเกษม อดีตนะครับท่านเป็นอดีตเจ้าวาด จากที่ท่านลาละสังขารมาก็ ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็นานพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะไป กราบสักการะบูชาขอพรสรีระท่านก็อยู่ในอาโรงแก้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมกันไปก่อนเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะพาท่านผู้ชมออกไปข้างนอกกันนะครับ สำหรับวัดม่วงนี้นะครับหลวงพ่อใหญ่ องค์ใหญ่มือมาเลยครับขนาดเราวิ่งรถยนต์อยู่ไกลๆนะครับท่านผู้ชม ยังมองเห็นสูงสง่านเลยนะครับใหญ่โตมากนะครับ สำหรับหลวงพ่อใหญ่นี่ก็ ใช้เวลาการสร้างนานพอควรเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้อาจารย์หญิงพาท่านผู้ชมมาที่บริเวณด้านหน้าวิหารแก้วแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในกัน ติดตามกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านล่างนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาที่ บริเวณด้านหน้าวิหารนะครับนี่ก็มีมังกรพันเสานะครับสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่มีโอกาสก็ลองมาเที่ยวดูกันนะครับ มาทำบุญไหว้พระ ท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาทำบุญถวายสังฆทานกันนะครับ เพราะว่าสถานที่ทำสังฆทานก็อยู่บริเวณด้านล่างนะครับก็มีพระคุณเจ้าที่ดูแลอยู่นะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมเราพาท่านเยี่ยมชมมาบริเวณด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ในวิหารแก้วนี้งดงามมากเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่พานพุ่มนะครับที่จะใช้ในการ ขอเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วท่านก็ต้องมาตรงนี้นะครับ ยกพานพุ่มไปเพื่อ
กราบสักการะ
พานพุ่มหรือว่าพานแพธูปแพเทียนแพนะครับไปกราบสักการะเพื่อเป็นการขอขมาคุณพระศรีรัตนตรัยด้วยนะครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมา ออยู่ตรงที่บริเวณตรงนี้แล้วเรามาตั้ง <coughs> เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เสียงแห้งเยอะเลยนะครับเพราะว่าดื่มแต่น้ำเย็นนะครับท่านผู้ชมอากาศมันร้อนมากร้อนจริงๆวันนี้ทั้งวันเลย
ค่ะ
หลังจากก่อนที่เราจะเดินทางมาที่วัดม่วงนี้เราก็ไปนู่นนะครับท่านผู้ชมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เราก็ไปนำเสนอวัด หลวงพ่อดำหลวงพ่อขาววัดหนองเพียนนะครับ
ค่ะเดินทางข้ามหลายจังหวัด
เสร็จ เสร็จแล้วเราก็มานำเสนอเผยแผ่ที่ วัดม่วงแห่งนี้นะครับอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองวันนี้ก็เลยซุ่มเสียงเลยแหบเลยแห้งไปเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดื่มแต่น้ำเย็นกัน อากาศมันร้อน ท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็นนะครับว่าผมอาจารย์นัทเนี่ยกับอาจารย์หญิงเนี่ยเวลาไปถ่ายทำเผยแผ่ให้วัดเนี่ย โอ้โหทนทายากนะครับทนยิ่งกว่าอะไรเลยแดดร้อนขนาดไหนก็ต้องทนนะครับตากแดดจนหน้าดำตัวดำก็ต้องทนเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถามว่าลำบากไหมครับการถ่ายทำเนี่ยมันลำบากมากครับท่านผู้ชมลำบากมากบางครั้งหิวก็ไม่ได้ทานอะไรก็ต้องทนบางครั้งแดดร้อนจัดแทบเป็นลมก็ต้องทนทั้งที่ว่าเรารู้ว่าเราเข้าร่มได้เราละได้แต่เราไม่ละนะครับเราพยายามที่จะให้ผลงานออกมาดีได้สิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่แหละคือความเป็นมาการเผยแผ่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องสบายนะครับท่านผู้ชม แดดร้อนก็ต้องทนหิวก็ต้องทนอะไรก็ต้องทนเพราะว่าใจเรามันรักทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเอ๊ะรู้ว่าทนไม่ไหวแล้วยังจะไปทนอีกมันไม่ใช่ครับท่านผู้ชม พวกเราทำด้วยใจนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อเกษมแล้วนะครับเรามาขอพรกันเลยครับช่วงนี้
หลวงพ่อเกษมเป็นผู้สร้างพระองค์ใหญ่เนาะ
อ่าใช่ครับตอนนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยแล้วขอความสุขขอความเจริญขอให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ยากไม่จนนะครับท่านผู้ชม เอ่อหลวงพ่อเกษมเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เริ่มการสร้างพระใหญ่หรือว่าหลวงพ่อใหญ่ที่ท่านเห็นนะครับ ใช้เวลานานมากเลยนะครับกว่าจะสร้างเสร็จใช้งบประมาณถึงร้อยกว่าล้านเลยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อใหญ่นี้เป็นองค์ที่ใหญ่มหึมาที่สุดในประเทศไทย จะเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองหรือว่าจะเป็นอันดับเท่าไหร่เราไม่รู้ของโลกนะครับ แต่เราเอาแค่เพียงว่าคือใหญ่ที่สุดพอประมาณเลยแหละนะครับมีหน้าตักกว้างถึงหกสิบสามเมตรด้วยกันนะครับ แล้วความสูงนี้เก้าสิบห้าเมตรเกือบร้อยเมตรเลยครับ ยังไงก็กว้างหกสิบสามนะครับ เอ่อสูงเก้าสิบห้า วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็มาชมกันเป็นพุทธบูชา เราก็
งดงามจริงๆ
พาท่านมาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ในวิหารแก้วก็มีท้าวเวสสุวรรณมีพระศิวะ มีเทพเจ้านะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาและความเชื่อของพวกเรานะครับ เพราะว่าคนที่มีความเชื่อความศรัทธาก็มีกันเยอะเลยมากราบมาไหว้มาขอพรกันนะครับ บางคนก็มาขอโชคขอลาภกับเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณขอโชคขอลาภกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณในวิหารแก้วนะครับ แค่เห็นดวงไฟดวงเดียวก็ สบายใจแล้วก็ท่านผู้ชม ดวงไฟดวงหนึ่งก็คงเป็นแสนเหมือนกันนะเราคิดว่า ครับตอนนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปที่หลวงพ่อใหญ่กันนะครับ สถานที่ตรงนี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันทยอยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ถึงกับหนาแน่นนะครับท่านผู้ชม ไม่ถึงกับหนาแน่นแต่เมื่อสมัยก่อนนี้ที่นี่บริเวณตรงนี้หนาแน่นด้วยผู้คนนะครับ ยังไงท่านผู้ชมชมกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว กลับมานะครับกลับมาร่วมสร้างบุญทำกุศลกันที่วัดม่วงอีกนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าส่วนใหญ่จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ย ผ่านการที่เคยมาที่นี่กันแล้วเยอะเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาก็มีที่มาแล้วก็มีนะครับ หากว่าท่านมีเวลาเดินทางมา ทางอยุธยาอ่างทองมาทางสิงห์บุรีมาทางชัยนาทถ้ามีโอกาสแล้วก็แวะเวียนมาเที่ยวกันที่วัดม่วงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปด้านอื่นกันต่อไปนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้นะครับเวลาท่านผู้ชมเดินทางมาแล้วก็จะมา น้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อใหญ่ก็จะมากันอยู่ที่ตรงนี้นะครับบางคนก็จะออกไปข้างหน้านะครับเพราะว่าข้างหน้าแดดร้อนมากนะครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นโดมใหญ่อยู่นะครับสำหรับท่านที่มาน้อมสักการะบูชาขอพรแล้วก็มาตรงนี้นะครับก็มีเก้าอี้ ทางวัดก็จัดสรรไว้ให้ท่านนั่งอย่างสบายเลยแหละนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไป ที่บริเวณด้านหน้า หลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นองค์จำลองนะครับที่ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมตอนนี้ก็ติดตามชมกันต่อไปให้จบคลิปนะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อใหญ่องค์จำลองแล้วครับประดิษฐานอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ งดงามจริงๆวันนี้อาจารย์หญิงแล้วผมอาจารย์นัทก็ ตั้งใจมาเลยนะครับตั้งใจมาจริงๆเพราะช่วงนี้บ่ายแล้วนะครับ
แดดร้อนมาก
แดดร้อนมากเลยนะครับ ประมาณสองโมงนะครับ
ค่ะ
อ่าประมาณ สองสาม โมงนี่แหละแดดร้อนมาก แต่เราก็ทำด้วยใจจริงๆนะครับท่านผู้ชมจะร้อนขนาดไหนเราก็ทนนี่ยืนกลางแดดเลยนะครับท่านผู้ชม ยืนกลางแดดแจ้งเลยนะครับเราก็พยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาให้ท่านได้ชมกันนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปที่เรียบร้อยถ้าท่านสำเร็จแล้วถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเลยนะครับ มากราบไหว้ขอพรกับท่านอีก สำหรับหลวงพ่อใหญ่นี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือว่าปางชนะมารเป็นปางแรกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เพราะส่วนใหญ่แต่ละวัดก็จะมีปางนี้กันมากที่สุดนะครับ วันนี้พวกเราก็ ดันด้นเดินทางกันมาครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครไปนู่นเลยนะครับไปเข้าจังหวัดสุพรรณบุรี ไปนำเสนอที่วัดหนองเพียรหลวงพ่อดำชอบวิทยุเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดันด้นเดินทางกันอย่างรวดเร็วนะครับ ลัดเลาะกันเรื่อยมาจนถึงวัดม่วงก็จนถึงบ่ายแล้วนะครับวันนี้แดดร้อนมากเลยแล้วก็แถมเสียงแห้งนะครับ บริเวณของวัดนี้เป็นธรรมชาติมากนะครับท่านผู้ชมมีเสียงนกการ้องต่างๆแล้วก็สถานที่ของวัดก็อยู่ติดกับอยู่ติดกับถนนรถยนต์วิ่งนะครับ ก็มีเสียงสอดแทรกมาเป็นแบบธรรมชาติก็ดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ บริเวณภายในวัดมีแต่ต้นไม้
มีลมพัดมีเสียงนกร้อง เราก็บรรยายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เราคิดว่าแต่ละคลิปที่เรานำเสนอออกไปนี้คงจะถูกใจนะครับ ครับตอนนี้เราก็มา เยี่ยมชมตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชั้นบนนะครับ แหมงดงามจริงๆนะ
ค่ะ
นี่ขนาดแดดร้อนขนาดนี้นะ ขนาดที่เรา ยืนคุยกันอยู่ตรงนี้เหือซกไปทั้งตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คิดว่าทนทายากนะครับ
ร้อนก็อดทนเอา
เออเขาเรียกว่า เหมือนเครื่องยันมานะครับท่านผู้ชม ทนน้ำทนลมนะครับ อ่ะตอนนี้เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ ภูมิใจที่สุดนะครับที่เราได้เกิดมาเป็นลูกพุทธนำเสนอเกี่ยวกับวัดและพระศาสนาออกไป ให้กับท่านผู้ชมได้ ดูได้ชมกันนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกัน นี่ก็บริเวณทางขึ้นนะครับก็มีองค์พญานาคราชที่ราวบันไดนะครับด้านซ้ายด้านขวาทอดหางขึ้นมาชั้นบนเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็มีมังกร
อ่าแล้วก็มีมังกรด้วยนะครับ มีทั้งมังกรมีทั้งพญานาคเลยนะครับพญานาคราช นี่ก็ บริเวณด้านล่างนะครับท่านผู้ชมที่เห็นนี่ก็คือบริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าฐานขององค์หลวงพ่อที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้กว้างมากเลยนะครับ
ค่ะหก
มีเนื้อที่กว้างมาก
หกสิบสามเมตรเนาะ
อ่าแล้วก็บริเวณคดรอบๆก็เป็นที่นั่งพักผ่อน แล้วก็มีอ่ารูปองค์ต่างๆก็มีอยู่ที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะโมทนาสาธุตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
ตอนตอนนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าอาจารย์นัทเสียงแห้งเยอะเลยนะครับตอนนี้แดดร้อนจัดนะครับท่านผู้ชม แหมทนทายาทจริงๆนะครับเพื่อต้องการนำภาพดีๆ นะครับนำเสนอแบบดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันยังไงก็ยอมร้อนแล้วนะครับ
ค่ะดูให้จบคลิป
เราก็ภูมิใจที่สุดที่เราได้นำเสนอให้กับพวกท่านทั้งหลายได้ชมกันเป็นพุทธบูชาไปกับพวกเรานะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับร้อนวันนี้ร้อนจริงๆดูท้องฟ้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับสีฟ้าแจ่มเลยอ่ะ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมานะครับที่ต้องการขอพรกับหลวงพ่อใหญ่ท่านก็มายืนบน โต๊ะที่เขาทำไว้ให้นะครับ
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานตรงขอพรตรง
อ่า อ่านี่แหละครับ
นิ้วมือ
ตอนนี้ ก็ พาท่านมาอยู่ที่บริเวณตรงปลายนิ้วมือขององค์หลวงพ่อนะครับเวลาต้องการขอพรก็ยืนตรงนี้แหละครับบางคนตัวสูงหน่อยก็เอาศีรษะก้มไปที่ปลายใต้นิ้วของหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
ขอพรให้ท่านประทานพรให้
ได้สัมภาษณ์กับคุณเอ่อใกล้ๆที่เขาคุยนะครับเขาบอกว่าใครต้องการขอโชคขอลาภการงานการเงินการค้าการทำมาหากินมาขอได้บางคนก็มีโชคมีลาภถูกหวยเห็นเลขนะ
ครับ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอาพระพุทธรูปหรือว่าพระพุทธองค์มาเกี่ยวกับโชคลาภนะครับท่านผู้ชมมันมีมาจริงๆนะครับ
คือ ค่ะได้คือได้คุยคนข้างๆเขาบอกอย่างนั้น
มีประวัติมาจริงๆนะครับ มีคนมาถูกรางวัลที่ตรงนี้ มีคนถูกรางวัลเลขท้ายอะไรต่างๆทั้งหมด ได้โชคได้ลาภกันมากมายเลยนะครับ ที่มาขอกัน
ค่ะรางวัลที่หนึ่งก็มี
นะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับท่านผู้ชม
ก็เขาขอตั้งจิตอธิษฐานขอเวลานั้นก็ไปซื้อ
ตั้งจิตอธิษฐานขอก็แล้วแต่บุญบารมีโชคลาภของใครของมันนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลประทานพรจากหลวงพ่อให้มีโชคมีลาภกันไป สำหรับท่านที่มีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมนะครับเดินทางกลับมาทำบุญกับทางวัดกันนะครับเอาละตอนนี้เราก็มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวก็จะอำลาพาจากกันไป มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะต้องอำลาพาจากก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาและพร้อมทั้งทำบุญไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงบริเวณด้านหน้าโบสถ์นี้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ